ตื่นเช้ามาก็สิมาอัปเดตถั่วลิสงให้เบิ่งพี่น้องจ๋า หม้องเขาเกิดดีเขาก็เกิดดีดี คันว่าลูกหลาน ลูกหลานเขาให้ลูกหลานปลูกว่ามันเลิก แต่อันเจ็ดแปดร่องนี่ยายปลูกเอง อันปลูกรุ่นหมู่ที่เคยยายเคยลงคลิปว่าปลูกถั่วลิสงก่อนนี่นี่ว่าร่องสุดท้ายนี่ยายปลูก เพิ่นก็ยังหอก็เกิดมาล้อมหยอมแหยมพี่น้อง มันหนาวคักหลาย แต่นี่นี่ก็ยายละปลูกนี่ ยายเป็นคนปลูก แต่ว่าอันนั้นไปอันที่เอามือขวดๆเบิ่งในมันเพิ่นก็ดีๆอยู่ ในเพิ่นก็ยังดีๆอยู่บ่ได้เน่าได้หยังกำลังเขียวจนห่อนแก่นแห่นขึ้นแล้วพี่น้องหม้องเกิดดีก็เกิดดีอยู่คันว่าเป็นนำพันธุ์นำในบ่แม่นนะมันเป็นนำดิน ดินมันแห้งมันผงเพิ่นเพิ่นยามหนาวสิหดคันใช้อั่นฝักบัวรดเอา เพิ่นก็สิแล่นกายลิดๆๆบัดนี้ตาเพิ่นก็เลยปล่อยน้ำใส่ร่องลองเบิ่งเพราะว่าปลูกซุปีหมู่ยายก็บ่เคยปล่อยน้ำใส่ร่องจักเที่ยเห็นแต่เขาเจ้าเพิ่นปล่อยใส่ร่อง แต่ว่าก็บ่แน่ดอกเราไถดินละเอียดหลายมันผงเกินไปเรารดหน้าน้ำมันหน้าดินมันก็ไหลกายลิดๆออกก็เลยปล่อยใส่ร่องลองเบิ่งงามอยู่เดะล่ะสวยอยู่พี่น้องสวยอยู่บ่ได้ขายก็ได้กินแล้ววะปลูกเอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่นาก็ได้ <laughs> ถั่วยายกำลังรุ่นแรกกำลังเบ้อเร่อเบ้อร่าขึ้นแล้วเขาสิเกิดบ่ค่อยดีปานใดหม้องเกิดดีก็เกิดดีดีน่าเหลือเชื่อเวลาขวดเบิ่งดินหน้าแก่นก็ว่าบ่แก่นก็บ่เห็นแก่นปานใดนะนี่ยายก็ขวดเบิ่ง ปีนี้รู้สึกว่ายากอีหลี ปลูกของ มันหนาว หนาวกว่าทุกปี ดินก็ดีดีเดะ นี่ ไสล่ะในอยู่หว่างใดล่ะ ขวดก็นั่นอยู่ คันว่าดินหน้าดินแก่นก็ได้ นี่ ขวดซุยซุยนั่น เห็นบ่ ในยังดีดีอยู่นี่ นี่ กิ่งคอลอนอยู่ เราก็เริ่มสิงอกนี่ นั่น ถมไว้ เกิดยามใดจั่งเกิดมัน แต่ว่ามันบ่พร้อมกันมันก็บ่ดีล่ะ ถึงเวลาเราใส่ปุ๋ยสักปุ๋ยสักหยังก็บ่ได้ บ่ได้เวลา บ่พร้อมกันหั้นนะ ปัญหา นั่นเห็นบ่ กิ่งคอลอนในดีดีเสยอยู่นี่ นี่ โอ้ย นี่ เราก็เริ่มสิ อั่น แทงราก เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้ เกิดอยู่ เกิดเรื่อยเรื่อยล่ะ แต่ว่ามันบ่พร้อมกันมันบ่ได้ ใส่ปุ๋ยใส่หยังตามวันเวลา ส่ำนี้ล่ะจ้า